เจ้าหน้าที่มาทำอะไรเราก็ไม่รู้เนาะเจ้าหน้าที่มาทำอะไรเราไม่รู้นะคะ มีรถเจ้าหน้าที่มาที่นี่นะคะ มาหาใครเราก็ไม่รู้นะคะ สภ.กกตูมนะคะ ตอนนี้นะคะ มาจอดตรงนี้ด้วยนะคะ มาหาใครเราก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้นะ สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวเฉย
มาเที่ยวโอ้ยพี่ค่ะเนาะ มาเที่ยวเฉยๆแต่คิดว่า ถ่ายได้อยู่เนาะจะมาเหมาเห็ดป่ะ จะมาเหมาเห็ดเหรอคะ
มาเที่ยวไม่ได้หรือไง
ได้
นะคะหน่อไม้ก็มีเห็ดก็มีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวจะมา พวกหนูไม่มีอะไรตื่นเต้นเนาะ
แล้วค่ะมาบ่อยๆนะคะ
มาบ่อย
อะไรอย่างเงี้ย เราจะคุยส่วนตัวงั้นขยับออก
ไปไป นะคะ ขาอยู่นะคะนี่
อันนี้ก็ยังเป็นดอก
อ่ะแดงๆเนี่ย
อันนี้ต้องถามแม่
เห็ดผึ้ง
อ๋อ ตอนมันตูมเหรอ
เห็ดผึ้งเข้ามันเรียกนะ
แม่เห็ดอะไร
เขา
มาใคร
ได้ไหมได้อยู่
ได้เนาะ
ตำรวจมาที่ไหนนะครับ
ไปเอาบัตรประชาชน
เขาจะสอบมา
ก็มาหาใครคะ ยายนะคะ
ไม่แปลบัตรประชาชน
ว่ามาหา
มากลัว เปิด
ผมอยู่
อ๋อนายอยู่นี่นะฮะ
ใจเย็น
อยู่กับเสือพาไปและเสือพามา
โอ้โห
สมอนชาแนล
สองช่องเลยบ่
อ่ะ
สมอนทีวีเหรอ
สมอนชาแนล
อ่ะเปลี่ยนช่องแล้วเหรอ
สมอนชาแนล
เอ้าแล้วสมอนทีวีเหรอ
สมอนทีวีไม่รู้จัก
เอาหมอ
ได้ข่าวว่า
อ่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นกับ นายโพธิ
มีอะไรเกิดขึ้นกับผม
ใช่
คือมันเป็นอย่างนี้
ครับ
เมื่อเช้าผมได้เห็นข่าวคราว นะฮะว่าจะมีคนไปแจ้งความ
ครับ
นะมีคนไปแจ้ง เรื่องผมนี่แหละ
อืม
ผมก็ยังไม่เชื่อหรอก ผมยังไม่เชื่อจนกว่าจะมีหมายมีอะไรมา
อืม
แต่เมื่อกี้ก็เจ้าหน้าที่มาแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจมา เขามาถามหาผม
อืม
มาถามหาแล้วก็ขอบัตรประชาชนไป
อ๋อ
เรื่องคลิปที่ผมลงไปนั่นแหละ เรื่องคลิปที่ผมลงไป
คลิปอะไร
นะครับ มันเป็นคลิปตรวจเวรยาม
อืม
ตรวจเวรยาม ตรวจดูใครไปใครมานี่แหละ นะผมก็ทำคลิปแบบนี้ตั้งแต่นานแล้วเนาะ
อืมเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วเป็นเอกลักษณ์
ใช่ใครเข้ามาใครเข้าออกว่าง่ายๆเข้าใครที่มาเที่ยวอยู่ตรงเนี้ย
ของช่องนัยโพธิแล้ว ครับ ครับ
ต้องทำใจในระดับหนึ่งคือจะต้องเจอกล้อง
ครับ
นะ ผมก็ไม่รู้เนาะ เห็นเขาเข้ามาในพื้นที่ผมก็ถ่ายเท่านั้นเองนะไม่มีอะไรนะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ครับ
ครับ เห็นเขาไปแจ้งความก็ ยอมรับนะยอมรับ
อืม
ก็รอดูหมายมามันเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้เลย
คือเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเพื่อมาขอบัตรประชาชน
ใช่มาเพื่อขอบัตรประชาชน
อืม
ก็เขาจะออกหมายแหละ
อ๋อ
เขาจะออกหมายแหละ แต่ว่าหมายมาวันไหนยังไม่รู้เลยตอนแรกบอกว่าวันจันทร์เขาพอถามเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกประมาณอาทิตย์นึง
อ๋อ
นะเขาบอกนะ ก็ตกใจนะตกใจจู่ๆคือไม่คิดว่าจะมีหมายมาไง
อืม
ไม่คิดว่าจะมีใครแจ้งอะไรเกี่ยวกับผมไง เพราะส่วนใหญ่ที่ผมพูดอ่ะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เอ่ยชื่อใครเนาะ
ครับ
ไม่ค่อยได้ไปไอ้ว่าให้ใครเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมถ้าผมด่าผมก็จะด่าแต่ คือลอยๆไปอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นด่า นะอย่างเช่นด่าคนอยู่ต่างประเทศด่าพวกที่ชอบด่าลุงอะไรเงี้ยผมก็จะฟาดกลับตลอด
อืมอืม ครับ
นะไม่นึกว่าจะมีหมายมาเรื่องเนี้ย
ครับ
เรื่องที่ผมถ่ายคนเข้าไปหลังบ้านลุงนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าการใช้คำพูดแล้วมั้ง
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอลุ้นกัน นะ วันจันทร์หรือว่าอาทิตย์หน้าก็ยังไม่รู้เลย
วันนี้วันเสาร์
เห็นเขาบอกว่าวันจันทร์จะมีประมาณวันจันทร์เขาว่าแต่ว่าถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้บอกว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะ เห็นไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเมื่อกี้
เสื้อผ้าไปไม่อยู่ฮะตอนนั้นนะไปซักผ้าอยู่
เสือพาไปซักผ้านะ
ครับผมไปซักผ้าอยู่แล้ว ได้ยังกึมภรรยาว่ายังไงมั่ง
ภรรยาก็ยังงงอยู่
ครับ
ก็ยังงงกันอยู่ นะครับว่าจะยังไง แต่เบื้องต้นนะก็ ไปตามหมายเรียกก่อน
ครับ
ดูก่อนหรือไม่ถ้าหมายเรียกมาเราก็ดูก่อนว่ามันร้ายแรงแค่ไหนมัน เราต้องหาทนายไหมหรือว่ายังไง
อื อืมอืม
ต้องปรึกษาเดี๋ยวไปปรึกษาหลายๆคนอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
เพราะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงเพราะ
อ่า
ส่วนใหญ่ที่ผมก็เคยขึ้นศาลอยู่นะแต่จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัตรเครดิต นะส่วนใหญ่จะเป็นคดีแพ่งนะ
อ๋อครับ
อันนี้น่าจะเป็นคดีอาญา
ครับ
นะก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับ
เหตุการณ์ตอนนั้นนายทำอะไรอยู่
ตอนไหน
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ตอนเจ้าหน้าที่มาก็นั่งอยู่นี่แหละนั่งลงคลิปอยู่
ก็นั่งอยู่ที่บ้าน
เจ้าหน้าที่มาไม่ได้คิดได้ว่ามาหาผมนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
นี่นึกว่ามาเป็นเรื่องอื่นนั่นแหละ
ขอเห็นรถเจ้าหน้าที่มาก็คิดว่าเป็นเรื่องอื่น
คิดว่าเป็นเรื่องอื่น
เห็นตอนรถเจ้าหน้าที่วิ่งมาด้วยไหม
ฮะเห็น
เห็น
ใช่ เห็นเอาไปคุยธุระส่วนตัวกับลุงจิมมี่ผมก็นึกผมไม่เกี่ยวกับเราละ
อ่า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 
นายก็ขี่ไปถ่ายด้วยใช่ไหม
ที่ไหนได้เอ้า ถามหาช่องไหน เอาไปถามหาช่องไหนผมก็เลยอ้าววะมันทำไมมันเร็วจัง
อ๋อ
เร็วมากเลยนะ
อ่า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 
เพราะว่าเห็นได้ข่าวมาเมื่อเช้าใช่ไหม
ครับ
เมื่อเช้ามีข่าวนะ
ครับ
พอตอนเที่ยงก็มาเลยเนาะ
ครับ
ก็ตกใจอ่ะมาเร็วมากเลย นะ เพราะเท่านี้แหละส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรแล้วเขาค่อยไปคุยกัน
ครับ
เนาะ
เมื่อกี้เห็นพูดกับยายสมนว่าอะไร
นั่นแหละ
ตอนนั้นนะเหตุการณ์ตอนนั้นพูดกับยายสมนว่าอะไรให้ไปไลฟ์สดให้ไปให้กำลังใจนายด้วยเหรอ
ไลฟ์สดอะไรอ่ะ
<laughs> ให้ตามไปให้กำลังใจไง
ไปให้นู่นที่นู่นถ้าเขาเรียกตัวไปนายบอกยายแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ
บอกว่าให้ยายไปไล่รออยู่ที่นู่นเออใช่ไหม
เนี่ยผมบอกให้ยายสมร
เออ
วันที่อันไปตามหมายให้ยายสมรไปปักหลักรอตั้งแต่
เออ ถ้าเขา
เออ
ตี 1เลย
ยายสมนไปแต่เช้า
เชื่อผมเถอะไปเลยตั้งแต่ตี 1ตี 2
เห็นไหม
คนดู
จริง
คนดูจะได้เยอะ
ยายสมรนี่แน่นอนอยู่แล้วเห็นไหมเมื่อวานใช่ไหม
เออ
เมื่อวานไปตั้งแต่เช้าก่อนเพื่อนเลย
เออตี 5เลยออกคันแรก
ออกกันแรก
เนี่ยยายสมรนะฮะเมื่อวานไปตั้งแต่เช้าเลย
ออกกันแรก
ออกตี 5ออกก่อนลุงอ่ะ
นะฮะ ออกก่อนลุงอ่ะ
เออ
ออกกันลุงลุงยังไม่ตื่นเลยไปอ่ะ
ออกก่อนลุงอีก
เออ
นะครับคือออกไปเร็วมากตี 5บางทีผมยังไม่ตื่นเลยใน FC
สมอนไปแล้ว
ยายสมรไปแล้วไลฟ์สดหน้าศาลแล้วนะ เร็วมากเลย นะคนนี้สายข่าวจริงนะ แม่ นะ ยายสมรเร็วเร็วจริงนะรอบนี้ผมว่าน่าจะเที่ยงคืนน่าจะต้องขยับเวลาไปอีกหน่อย
แล้ว
นะฮะเพราะว่ามันไกลนะ ไม่แน่นะจริง
ใช่เหรอ
ยายสมรต้องเดินทางไปตั้งแต่เที่ยงคืน
แค่ตรงนี้นี่นะ
กกตูมไปเที่ยงคืนไลฟ์สดตั้งกล้องไว้เลย นะเชื่อผม
เอาให้นั่นไปด้วยไอ้เสือหรือไม่ก็เต็นท์แล้วก็ยากันยุง
เสียมาก่อน
มันต้องอย่างนั้นยายสมร ถ้าเป็นไปได้ต้องไปค้างแรมเลยไปเช่าโรงแรมรอปักหลักรอเลย
แล้วตรงนั้นมันมีโรงแรมไหมล่ะ
นะตรงโน้นบ่ เพราะว่า มันจะพอมีอยู่มั้ง
ไม่มีหรอกมั้ง
อืม
ถ้าไม่มีเจ้าก็ต้องไปนอนในสนามหญ้าเอา
เหมือนไทยบ้านนอกเที่ยวก่อนใช่ไหม
เราต้องไปปักหลักรอ
โอเค โอ้ยเนาะ
ยายสมอนนะหยอกยายสมอนซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยไม่มีอย่างดอก
ไปแต่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
นะ
อ้าว8 นาทีแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ ยายสมอนไปแล้ว เอาพี่เสือไง
ยังไม่ถึง
พี่เสือจะไปปักหลักไหม
ไปสิ
ไปปักหลักรอกี่โมงกี่ยามอ่ะ
นั่นแหละคนแรกอ่ะเอาง่ายๆนะ
ว่า
คนแรก
จะไปเอา2 นาทีแรกอยู่ตรงโน้นใส่เพิ่ม จะไปเอาหัวข้อตรงโน้นใส่เพิ่มแล้วก็เอาตรงนี้ใส่
นั่น โน่ รู้งานนะเนี่ย
ดู
รู้งานนะแล้วต่อเป็นไหม
งานยายสมอน
อ้าว
นี่ไงก็ต่อ
อ้าวสมอนโอ้ย
เพราะว่าเอา7 นาทีแล้วเอาแค่นาทีเดียวใส่หัวเพิ่มแล้วของคุณครับไป2
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
นาที
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมนะฮะ โอ้
เพราะว่าเราได้หัวมันแล้วไง
สำหรับท่าน
จดมาแล้วไง
จดแล้วหัวมันนะ
เอา
สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้ก็นะฮะส่งกำลังใจมาให้ในโพธิ Channel นะฮะ
นายพอทีนะคะ
ครับผม
กันเข้ามานะครับผม
ได้หัวได้หางแล้วไม่เป็นไรนะขอบคุณมากค่ะ
วหนึ่งแห่งบ้านลุงพลนะฮะทำหน้าที่
เมื่อกี้นะคะไลฟ์สด เพราะอะไร
ของตัวเองอย่างดีที่สุดอยู่แล้วนะครับผม
รีบมากไม่ได้ใส่โฆษณา
โอ้
คนก็เข้ามาลืมที่มายืนถ่าย
เมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้สมอนขึ้นไลฟ์สดคนดูอันดับหนึ่งแต่ไม่มีโฆษณา
ไลฟ์สดโอ้โห
เมื่อกี้ตอนเจ้าหน้าที่มายายสมอนไลฟ์สด
แต่มี
ขึ้นไลฟ์สดแล้วเป็น
ไลฟ์สดก็
ขึ้นตอน
ช่
ในของเจ้าไลฟ์
นั้นเลย
องที่มีคนดูเยอะที่สุดเมื่อกี้แต่ไม่มีโฆษณา
สด แล้ว
คนดู
รีบ
ไปส่องนายยาก็ไลฟ์สดอยู่
รีบ
เมื่อกี้เยอะเท่าไหร่
รีบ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 
ใช่ รีบมาก
ถึง200ไหม
เกิน
เนี่ย ประมาณเพราะว่าไปส่องนายคนก็เป็นร้อยแล้ว
ลืม
ลืมใส่โฆษณา
รีบไง รีบ
รีบจัดลืมใส่โฆษณา
ช่องใหญ่รีบ
โอ้โห
พอลงเสร็จ ไม่เห็นมีเหลืองเลยเสือ ตัวเอสยังกากบาทอยู่เลย
ขอบคุณสำหรับการรับชมเสือพาไปและเสือพามานะครับให้กำลังใจในโพธินะฮะ
โอ้ยลงมาเสร็จเอาตัวเอสกากบาทอยู่
โอเคครับผมขอบคุณครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับยายสมอนแล้วก็เสือพามาเสือพาไป
ขอบคุณนะครับ ครับผมขอบคุณครับ